สวัสดีครับ คุณวันวัน สวัสดียามเช้า หนีจากความวุ่นวายมามาชาร์จแบตดีมากเลยครับสำหรับที่นี่ มันเป็นธรรมชาติที่ ที่เงียบสงบนะครับ แล้วก็ มันได้วิธีคิดหลายๆอย่างนะครับ ธรรมชาติบำบัด คนอื่นเขารับไอหมอก ไม่ผมตื่นขึ้นมาเพื่อรับไอฝนครับ บรรยากาศดีนะครับ ชาร์จแบตไปพร้อมๆกันนะฮะ มันมีฝนพรำๆกำลังได้ไอฝนพอดีเลย คิดถึงเขาต้องมาหาเขานะครับ ถ้ำพระรถเมลีนะ ตรงนู้นจะเป็นถ้ำฉายหนัง นะฮะ เห็นไหมครับ สุดยอดบรรยากาศ very very super มาก เดี๋ยวเดินไปดู เห็นไหม บ้านมุงแคมป์นะ มาชาร์จแบตกันได้นะครับ เป็นมุมที่สวยนะครับ